เอารับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะสวัสดี วันนี้นะครับเรามาอยู่กับยูสอดปรี๊ดกันแล้วนะฮะวันนี้นะผมจะมารีวิวไอเทมไอของใหม่นะบอกเลยว่าเป็นผลปีศาจใหม่นะฮะ gimace shake นั่นเองไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะฮะโดยอันเนี้ยมันต้องลง dungeon นะฮะแล้วไปหามานะครับนะมันจะเป็นเขาวงกตนะ มาเดี๋ยวเราใช้ skill ให้ดูดีกว่านะครับ skill Z นะฮะเป็นการปล่อยลูกบอลไปนะฮะปล่อยลูกบอลสมูทตี้ออกไป นะ damage ก็ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่ฮะแต่น่าจะแรงอยู่แหละนะครับนะ ส่วน skill X นะฮะจะปล่อยตัว gimace shake ออกไปนะฮะไอไอตัวม่วงๆเนี่ยไอตัวม่วงๆนะฮะมันจะปล่อยออกไปนะ นี่เลยนะฮะดินน้ำมัน อ่าส่วน skill C นะเป็นการ ปองพื้น Grimace อยากจะเห็นหน้าแม่งเลยในแมคโดนัลล์ นะฮะนี่เลยนะครับหน้าจะเป็นแบบนี้เลย ที่ตัวเป็นมีมอยู่นะฮะ ส่วน skill F อ่ะเป็น skill บินนะซึ่งควบคุมง่ายมาก แม่งควบคุมง่ายสุดๆเลยในโทรศัพท์อะนะบอกเลยอันเนี้ยผลแม่งดีมาก นะครับนะ มามาบอกที่หาดีกว่านะครับ รูปร่างเออเดี๋ยวบอกรูปร่าง Grimace ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราดูด้านขวานะครับนะผมจะขึ้นรูปไปให้สามสองหนึ่ง อ่ะเนี่ยมันเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับมันจะวางอยู่นะครับนะ แล้วที่หานะครับให้เราไปด้านหลังตรงนี้ ให้เราเข้าประตูนี้มาไหมนะซึ่งอ่ะผมได้มาแล้วไงมันเลยหายนะผมลองไปหาอีกรอบแล้วไม่ไม่มีแล้วนะฮะ คือผมก็จำทันไม่ค่อยได้แต่ก็น่าจำได้อยู่นะครับนะว่ามุมอยู่แถวไหนนะฮะ โดยคนที่ได้ bucket แล้วเหมือนจะหาไม่เจอแล้วนะฮะเหมือนแบบมึงได้ครั้งเดียวแล้วมึงแบบไม่วันหาเจอแล้วอะนะครับนะ ซับกริมิเชค นะฮะ มาดูนี่หว่านะเดี๋ยวพาดูแล้วว่ามันอยู่แถวไหนนะครับนะให้เรานะครับเกิดมานะครับนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกหรือเปล่านะครับนะ มาตรงด้านหลังมั้งถ้าจำไม่ เอ้ยด้านหลังไม่ใช่ต้องไปด้านหน้า เหมือนว่าต้องตรงไปด้านหน้านะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา ตรงมาตรงนี้ เข้าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เดินตรงนี้ นะฮะ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ เนี่ย มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ฮะตรงนี้เลยเนี่ยเห็นปะ ก็ถ้างงนะก็ลองดูคลิปช้าๆแล้วกันนะครับนะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับนะจะเป็นถ้วยม่วงๆเลยนะครับ ใช่แหละเออน่าถูกแล้วล่ะนะ ถ้าไม่มีนะคะก็จะมีตรงนู้นตรงเดินไปด้านหลังนะครับนะ ก็น่าจะมีตรงนี้แหละนะครับนะที่ผมเจอเจอตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเกมมันจะเหลี่ยมหรือเปล่านะแบบ เอ่อย้ายย้ายที่นะฮะแบบมีการย้ายที่นะครับนะอันนี้มันก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมจำได้น่าอยู่มาตรงนี้แหละเพราะว่าผมเจอเพื่อนตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เลยเจอเพื่อน เจอเพื่อนแถวเนี้ย เขาหา Grimace อยู่นะผมก็เดินตามเข้าไปแล้วเขาเจอนะฮะแล้วเขาบอกแล้วว่าอยู่ไหนนะฮะ นะ ก็น่าแค่ตรงนั้นแหละนะครับนะ ไป ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ นะฮะ สำหรับเจ้า Grimace Shake ก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะ บอกเลยว่าถ้าหาได้ก็น่าจะดีนะครับนะ skill แรงอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับการหา Grimace Shake นะครับนะ ก็สำหรับใครอยากได้ก็สู้ๆทุกคน ผมบอกตำแหน่งไปแล้วนะฮะ ก็สู้ๆแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเกิดตรงนั้นตลอดหรือเปล่านะครับนะ หรือผมลืมไม่รู้ หรือให้เดินทั่วๆนะฮะ บางทีอาจจะแอบอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับนะ ตามแอบ นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการหาสอนหา Grimace Shake จากคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะทุกคน เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บาย